สวัสดีครับ วันนี้เรามีเหรียญ10 บาท พ.ศ. 2549 ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ มานำเสนอนะครับ มองอย่างนี้ก็เห็นความแปลกแล้วใช่ไหมครับว่า เนื้อนิกเกิลสีเงินนี้เข้ามากินในเนื้อทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นกินแบบนี้ด้านหลังมีความแปลกแน่นอนครับ ขออนุญาตแกะออกก่อนนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าเนื้อทองเหลืองเข้ามากินเนื้อนิกเกิลครับ เหรียญแบบนี้มีราคาแน่นอนนะครับ ถ้ายิ่งเนื้อนิกเกิลกินเข้ามาในเนื้อทองเหลืองมากเท่าไหร่ ราคายิ่งสูงมากเท่านั้นนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆที่มีเหรียญแบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับนะครับ เหรียญตัวนี้สภาพผ่านการใช้งานนะครับ หายากกันนะครับช่วงนี้ครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ